สายบัวมองแก้ว น้ำตาของแก้วเอ่อนองทั่วใบหน้า แล้วสายบัวก็หัวเราะออกมาอย่างขำขัน หลังจากที่อาบน้ำ กินข้าว ดูละครหลังข่าวเสร็จ แก้วก็ผล็อยหลับไปอยู่หน้าทีวี ต๋องจึงอุ้มแก้วเข้าไปนอนในห้องนอน ถึงแม้แก้วจะอายุ9 ขวบแล้ว และที่บ้านก็มีห้องนอนอยู่ประมาณ 3-4 ห้อง แต่เธอก็ยังคงนอนห้องเดียวกับพ่อแม่ เพราะแก้วเป็นคนที่กลัวผีขึ้นใจ ถ้าขืนให้เธอแยกไปนอนคนเดียว เธอคงได้นอนร้องไห้ทั้งคืนแน่ๆ เวลาผ่านไปจนประมาณตี 3 แก้วลืมตาตื่นขึ้นมา เธอรู้สึกปวดท้องจนไส้แทบบิด จึงเขย่าปลุกต๋องอย่างแรง แล้วเธอก็ได้คำตอบมาว่า
อืม